โอ้อากาศสดชื่นมากเลย น้ำด้วย อะไรนี่ลุง
ดูบ้างสิทำอะไรเนี่ยเปื้อนหมดแล้ว
โทษครับ
รู้ไหมกางเกงฉันตัวละเท่าไหร่
ขอโทษครับโทษครับ
พวกเราไม่ได้มีเจตนาทำให้ลูกค้าไม่พอใจนะครับ
ถามหน่อยสิเงินรปภจะซักเท่าไหร่กันเชียวจะพอกับค่าซักกางเกงฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอโทษนะครับทำไมต้องดูถูกพวกเราด้วยล่ะครับ
เงียบปากไปเลยโอ้ยไก่แค่รปภ
เกิดอะไรขึ้นคะโทษนะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณลูกค้ามีเรื่องอะไรคะ
มาก็ดีแล้วรปภของคุณน่ะทำกางเกงฉันเปื้อน
ลุงทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้
ผมไม่ได้ตั้งใจครับท่านผู้จัดการ
แถมมาต่อล้อต่อเถียงฉันอีก
แบบนี้คุณจะจัดการยังไง
ลุงขอโทษลูกค้าเร็ว เร็วเร็ว
ครับครับ
ไม่ต้อง ขอโทษอ่ะมันไม่ได้แสดงความรับผิดชอบ
แล้วคุณลูกค้าต้องการอะไรเหรอคะ
ฉันต้องการไล่สองคนนี้ออก
ได้ค่ะลุงไปเก็บข้าวของออกจากรีสอร์ทเดี๋ยวนี้
คุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะผู้จัดการไล่รปภออกแล้วค่ะ
จำไว้ให้มันรู้บ้างว่าฉันน่ะเป็นใคร
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ต้าหางานใหม่ทำก็ได้
โหลุงพูดอย่างกับงานมันหาง่ายๆแหละ วุฒิเราก็ไม่มีจะไปหางานที่ไหนได้
นี่ลุงไม่ได้เป็นรปภที่นี่แล้วใช่ไหม
นี่คุณเราตกงานแล้วยังจะมาซ้ำเติมมันอีกเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะลุง
ทำไปดีๆนะรถไม่มีเข้าก็ต้องทำงานอย่างอื่นแทน เรียงให้มันตรงๆหน่อยได้ไหม
ได้ครับคุณออม
มันตรงซะที่ไหนล่ะเรียงให้ดีๆ
ครับครับครับ
คุณออมคะดีจริงๆเลยนะคะได้ทั้งรปภได้ทั้งคนงาน
พวกเนี้ยเขาเดือดร้อนเขาไม่มีวุฒิไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้หรอก
แบบนี้ใช้ทำอะไรเขาก็ต้องทำหมดสิคะคุณออม
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องใช้งานให้หนักๆ
เราแค่อยากชวนทั้งสองคนไปเป็นรปภที่บริษัทเรา
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณลุงเราไม่ตกงานแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
จำไว้นะครับ คนเรายังมีลมหายใจก็ต้องดิ้นรนกันไป ไม่ว่าจะทำงานอะไร ก็ขอให้เป็นงานที่สุจริต ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ต่างจากคนที่ชอบกดหัวข่มเหงคนอื่น ถึงแม้จะอยู่ในสถานะที่สูงกว่า ก็ชอบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น คนจำพวกนี้สักวันต้องโดนเวรกรรมนั้นตามสนองแน่ครับ